อ่าสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้ผมจะมาสอนวิธี การเปลี่ยนภาพพื้นหลังหรือภาพ background ของหน้าจอนะครับสำหรับ Windows สิบ นะครับ เพื่อนๆหลายคนอาจจะรู้วิธีนี้แล้วนะครับ แต่สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่รู้นะครับผมเดี๋ยวมาทำตามผมเลย วิธีแรกนะครับ คลิกขวาบริเวณหน้าจอนะครับ พื้นที่ว่างนะครับ แล้วก็เลือกคำว่า Personalize นะครับผมอ่า เราจะเข้ามาที่หน้าต่างนี้นะครับ ให้เลือกคำว่า background นะครับ ในหัวข้อ background นะครับ ถ้าใครเลือก ถ้าคอมใครเลือกเป็น solid color อยู่แล้วนะครับ คือมันจะเป็น ภาพ สีทึบนะครับ คือสีพื้นนะครับสำหรับหน้าจอคือ ถ้าเราเลือกสีเหลืองก็เป็นสีเหลืองทางหน้าจอเลยถ้าเลือกสีแดงก็เป็นสีแดงทางหน้าจอเลยอย่างนี้นะครับ แล้วเราจะเปลี่ยนรูปยังไงนะครับ ให้เรากด ที่ solid color นะครับ มันจะสามารถเลือกคำว่า picture ได้นะครับ ให้เราเลือกคำว่า picture ครับนะครับผม อ่า พอเลือก picture เสร็จปุ๊บ รูปที่เราเคยตั้งเป็นหน้าจอก่อนหน้านี้กับรูปที่ในเครื่องเขา ใส่มาให้เราเลือกนะครับผม เห็นไหมครับเพื่อนๆจะเห็นว่าขอบ ขอบรูปภาพหน้าจอผมจะเป็นสีแดงตัวเนี้ย ทำไมถึงเป็นอย่างนี้กันล่ะ ให้เรากลับไปที่ solid color นะครับผม นี่ solid color เราเลือกเป็นสีแดงไว้นะครับ คือถ้ารูปเราไม่เต็มจอนะครับ พื้นที่ว่างตรงนั้นจะเป็นสีทึบนะครับ ส่วนมากผมจะเลือกเป็นสีดำไว้ อ่า พอเราเลือกเป็นสีดำนะครับ เดี๋ยวเรากลับไปเลือกเป็นที่ picture ครับ เลือกที่ picture ปั๊บ อ่า เห็นไหมครับ พอรูปเราไม่เต็มจอพื้นที่รอบข้างก็จะเป็นสีดำ อยู่ที่ว่าใครชอบ สีพื้นหลังหรือสี ทึบนะครับ เป็นสีอะไรก็แล้วแต่ความชอบเลือกกันได้เลยนะครับ อ่ารูปไม่เต็มหน้าจอเราทำให้มันเต็มหน้าจอได้ไหม โอเค นี่นะครับ มาหัวข้อนี้นะครับ ตอนนี้ผมเลือกฟิตไว้ มันก็จะเต็มพอดีจอนะครับ แต่มันก็จะเหลือช่องว่างไว้ เราลองเลือกดูหัวข้ออื่นนะครับ อย่าง fill เนี่ย อ่า fill ก็จะขยับออกมาอีกนะครับ เป็นการขยายรูปออกมาอีก มันก็จะเต็มจอเลย ไม่มีพื้นที่ให้ Solid Color โชว์เลยนะครับผม เพื่อนๆก็ลองเลือกตามใจชอบดูเลยนะครับผม อ่า เดี๋ยวผมเลือกให้ดูเนาะ นี่เพื่อนๆก็เลือกดูได้เลยว่าเพื่อนๆชอบแบบไหน อ่า โอเคครับ ส่วนมากผมก็จะเลือกฟิตไว้นะครับผม ทีนี้มาวิธีเพิ่มรูปกันเนาะ ถ้าเราเลือกเป็น Picture มันจะมีคำว่า Browse ให้เราเพิ่มรูปได้นะครับ อ่า แต่ถ้าเราเลือกเป็น Solid Color ตรงนี้เราจะไม่มีช่องให้เราเพิ่มรูปได้นะครับ คือจะเลือกได้แต่สีพื้นสีเดียวนะครับ เออไม่ใช่สีเดียวสิ อ่า เลือกสีพื้นได้อย่างเดียวนะครับผม ถ้าเพื่อนๆต้องการเพิ่มรูป เพื่อนๆต้องเลือกคำว่า Picture ไว้นะครับ อ่า เลือกคำว่า Picture ไว้เสร็จเราก็กดคำว่า Browse นะครับ ไปหาโฟลเดอร์ที่เราดาวน์โหลดรูปมาเก็บไว้นะครับ อ่า แนะนำให้ดาวน์โหลดรูปที่มีขนาดเท่าหน้าจอหรือใหญ่กว่า และมีความละเอียดนะครับผมเพื่อได้ภาพที่คมชัดเนาะ โอเค เดี๋ยวผมลองเลือกสักรูปหนึ่งเนาะ อ่า เป็นรูปนี้แล้วกัน แล้วเราก็กดมาใช้เลย นี่เห็นไหมครับ รูปเราก็จะมาโชว์ที่หน้าจอแล้วอย่างนี้นะครับผม ถ้าเราไม่พอใจอีกเราก็เลือก แบบหัวข้ออื่นดูเพื่อให้รูปมันใหญ่ขึ้นเต็มหน้าจอขึ้นอะไรอย่างนี้ครับ ลองปรับตั้งกันดูเนาะ แล้วแต่ชอบเลยอย่างนี้ เพื่อนๆชอบแบบไหนก็ลองปรับตั้งกันดูนะครับ ไม่ยากครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆทุกคนเนาะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ